สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตเจ้าต้นเพมน่าต้นนี้นะครับ เพมน่าที่ผมรื้อรากออกมาแล้วก็ล้างรากนะครับ แล้วก็เอาลงกระถางปลูกเช่นเดิมนะครับ ผมเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ ผมต้นนี้ก็เอาปลูกแล้วนะครับ ตอนนี้ใบแตกออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อสิบกว่าวันนะครับ ผมประมาณสิบกว่าวัน ตอนนี้ใบกำลังปลิออกมาใหม่นะครับ ผม ก็กำลังใบกำลังแตกออกมากำลังสวยงามนะครับผมต่อมาก็อัปเดตช่วง อายุ ยี่สิบ วันนะครับ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบห้า วันนะครับ ผมประมาณ ยี่สิบห้า วันต่อนนี้นะครับ คือ ล่าสุดนะครับ ใบ แข็งแรงดีมากนะครับ ใบเขียวเข้มออกมา ดีมากนะครับ หลังจากที่ได้รับปุ๋ยนะครับ ได้รับปุ๋ยรับดินวัสดุปลูกใหม่นะครับ ผมที่ปล่อยทิ้งไว้นานนะครับ ผม ก็จะแตกต่างกันกับ ใบช่วงแรกๆมากเลยนะครับ ที่เขา เหลืองแล้วก็ชะงักนะครับ ยอดก็จะไม่แตกนะครับเนี่ยตรงนี้คือผมไม่ได้ริดใบนะครับ เป็นใบเก่านะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ใบใหม่ที่ริดใบแล้วก็ให้เขาแตกออกมานะครับ ผมเพื่อนๆลองเอาไปสังเกตต้นไม้ตัวเองนะครับ ผมว่าวัสดุปลูกเราเก่าหรือยังต้องเปลี่ยนใหม่หรือยังนะครับ ผมต้องไปหัดสังเกตดูนะครับ ผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ต้นเพมหน้าไต้หวันนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ